มันละ
นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่กลายพันธุ์นะครับ เราสังเกตได้จากสีของลูก แล้วก็สีของกิ่งใบของเขาจะไม่เป็นสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเขียวผสมน้ำตาลออกเป็นเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราตั้งใจปลูกนะครับต้นนี้เพื่อที่จะเก็บข้อมูล แล้วก็เราไม่ได้ปลูกที่สวนมะพร้าวน้ำหอมข้างนอกนะครับ อันนี้เราปลูกไว้ที่แปลงเพาะพันธุ์ด้านในครับ เดี๋ยวเราจะลองตัด ตัดลูกมาลองชิมน้ำดูนะครับ ว่ามะพร้าวน้ำหอมกลายพันธุ์เนี่ย รสชาติจะเป็นแบบไหนเนื้อเหลวมาก ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่เราตัดกินกันจริงๆเนี่ย เนื้อขนาดนี้ก็คือเนื้อจะหวานมากนะครับ ชิมแล้วนะครับ ลูกนี้ก็คือมีความหอมอยู่แต่ว่ามันหอมน้อยนะครับ แล้วก็รสชาติก็หวานเล็กน้อย มันจะออกซ่ามากกว่า แล้วก็ถามว่าเปรี้ยวไหม ลูกนี้ก็ไม่เปรี้ยวนะครับ แต่ว่าหวานน้อยครับ เดี๋ยวเราจะลองดูลูกที่มันแก่กว่านี้ ดูทลายนี้นะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
แก่ไป มันจะกระโบะ
อันนี้เปลือกเขาแก่แล้วนะครับ ลูกนี้ก็เป็นมะพร้าวที่ต้องเอาไว้ขูดทำขนมแล้วครับ เพราะว่ามันแก่เกินไปแล้ว เราจะเห็นกะลาของเขาเป็นสีดำแล้ว ส่วนลูกเมื่อกี้นะครับ เนื้อเขาก็อร่อยนะ คือมันไม่ค่อยหอมหรอก แต่ว่ามันอร่อยเนื้อนิ่มดีครับ ผมชอบมะพร้าวเนื้อนิ่ม ส่วนลูกนี้ก็เนื้อหนาแน่นอน เดี๋ยวเราจะชิมน้ำลูกแก่กันบ้าง เราจะเห็นว่าเนื้อเขา นี่นะครับ เนื้อเขาหนาแล้ว มันแก่เกินไปแล้วนะครับ ลูกนี้ก็ไม่หวานนะครับ น้ำออกจืดๆมากกว่า แล้วก็ซ่า เพราะว่ามันแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูทลายที่
พอดี
น่าจะลูกนี้หรือเปล่า ฟันเลย
ค่อนข้างใกล้เคียงหน่อย
ลองสังเกตที่สีผิวนะครับ เขาจะออกเหลืองๆ ดูในกล้องอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เพราะในกล้องมันจะเขียวไปหน่อย แต่ว่าภาพจริงๆเนี่ยมะพร้าวเขาออกเป็นสีเหลืองนะครับ ก็เวลาเราสังเกตต้นพันธุ์สำหรับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยที่เป็นน้ำหอมแท้นะครับ แล้วก็ดูสีต้นเนี่ยคือต้องเป็นสีเขียวอย่างเดียวนะครับ เขียวสดแล้วก็จะไม่มีสีส้มหรือว่าสีเหลืองปนนะครับ ถ้ามีปนเนี่ยก็คือมันจะกลายพันธุ์แล้วเราก็จะคัด อ่าเราก็จะไม่เอาไปปลูกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ผลผลิตที่ไม่ตรงตามแม่พันธุ์เดิม
แต่ต้นเนี่ยเราเอาไว้ทำมะพร้าวจากสวน
อ่า อันนี้นะครับเนื้ออยู่
สองชั้น
กำลังดีนะครับ เนื้อกำลังดีเลย เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อืม อันนี้รสชาติดีนะครับ ก็หวานกว่า ลูกที่มันอ่อนลูกแรกนะครับ แต่ว่าไม่ได้หวานจัดมาก ส่วนความหอมนะครับ ความหอมก็คือยังมีความหอมของมะพร้าวน้ำหอมอยู่นะสำหรับลูกนี้
แต่แค่เล็กน้อย
ก็ถึงแม้ว่ามันจะกลายพันธุ์แต่ก็ยังมีความหอมแล้วก็มีความหวานอยู่ แต่น้อยลงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมเนื้อดู ก็ทำช้อนกันก่อนนะครับ แล้วก็เอาเปลือกที่ ทานมาเมื่อกี้นี่แหละ ก็นี่นะฮะ นี่คือช้อนของเรา
เวลาอยู่ในสวน
<laughs> เวลาอยู่สวนก็จะใช้ช้อนแบบนี้นะครับ คือมัน ก็อาจจะดำๆไปหน่อยแต่ว่ากินได้นะครับ
เพราะว่าสวนยังไม่ได้
อ่า นี้เนื้อขูดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู เนื้อเขามีความหวานนะครับ แต่ว่าเนื้อเนี่ยเอ่อหอมน้อยกว่ามะพร้าวน้ำหอม
เพราะมันกลายไปมันก็ยังมีทั้งทั้งหอมทั้ง
ปกติ ปกติมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เนื้อมันจะหอมกว่านี้
หอมใบเตย
มันมัน คือทั้งน้ำแล้วก็เนื้อเนี่ยมันจะมีความหอมของกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมแบบชัดเจนมาก แต่ถามว่ามีกลิ่นของมะพร้าวแกงไหมก็ไม่ไม่ได้กลิ่นของมะพร้าวแกงนะครับ ก็จะคนละแบบกัน ถ้าเรากินลูกมะพร้าวแกงเนี่ยกลิ่นเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
นี่นี่
อันนี้เรามาที่แปลงเพาะพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
นี่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราลูกไหนที่มันกลายพันธุ์เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง ถ้าเป็นต้นที่ตรงตามแม่พันธุ์เดิมนะครับ อย่างลูกนี้ ลูกนี้ อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มงอกสำหรับแปลงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าลูกเขาจะเป็นสีเขียว เอ้ยไม่ใช่ต้นเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ
ต้น ต้นเรา
ส่วนต้นที่กลายพันธุ์เนี่ยอันนี้ อันนี้เพิ่งเริ่มงอก นี่นะครับ สีในนี้เราอาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนนะ ระหว่างต้นนี้ นี่อันนี้จะเป็นสีเขียว
เออ
ส่วนในนี้นะครับจะเป็นสีเขียวผสมแบบสีเหลือง สีน้ำตาลนะครับ มันจะเป็นออกเหลืองๆ แปลว่าลูกเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายพันธุ์แล้วเราก็จะ
ครับ
ต้องคัดออกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะพร้าวแกง ก็เพิ่งเริ่มงอกแล้วก็ แบบที่โตแล้วก็มีนะครับ ตรงนี้มีต้นไผ่ด้วย อันนี้เป็นไผ่ยักษ์นะครับ ไผ่ยักษ์เมืองน่านต้นเขาจะใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
อันนี้ก็แปลงที่ยังไม่งอก
ตรงนี้เราผ่านแปลงที่เพิ่งลงนะครับ นี่พามาดูไผ่ยักษ์กันด้วย เห็นไหมครับ ต้นไผ่นี่ต้องมีเขียนชื่อ <laughs> อ่า
ว่าทางนู้นไม่ถึงกันเนี่ย
นี่ครับ ความใหญ่ของลำต้นเขา ต้นไผ่ยักษ์นี้นะครับ เขาจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็อายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีเดี๋ยวผมจะขึ้นอายุให้นะครับ จะเห็นได้ว่าต้นเขาใหญ่มากเลยนะครับ ไม่สามารถ ล้อมนิ้วได้นะครับ
มือสองมือเนี่ยล้อมไม่ได้ความใหญ่ ประมาณเจ็ดนิ้ว หกนิ้ว
ส่วนต้นด้านในนะครับ เขาก็จะยังเล็กอยู่นะครับ เพราะว่าไผ่ยักษ์เนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกเนี่ยต้นเขาก็
เท่านิ้วโป้งไง
ประมาณเท่านิ้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆแตกขึ้นมา แล้วก็หน่อที่มันออกมาเรื่อยๆ มันก็จะขยายขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ใหญ่ทีละนิดอย่างอย่างอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็สองนิ้วเนี่ยล้อมล้อมถึงกันนะครับ ก็ต้นจะเล็กอยู่ด้านใน แล้วก็ต้นที่ออกมาด้านนอกก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับ อย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็คือใหญ่ขึ้นมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูหน่อถัดไป ครับมีหน่อถัดไป
หน่อมันหมดไปแล้วหน่อมันหมดไปรอยื่นมา
อ่าช่วงนี้ก็ไม่มีหน่อนะครับ เดี๋ยวหน่อถัดไปเนี่ยมันก็จะต้องใหญ่กว่านี้อีกนะครับ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาหลายปีแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ปลูกด้วยนะครับ ว่า เราจะได้ต้นไผ่ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ใหญ่เท่าเสาบ้านไหม หรือว่าใหญ่เท่าต้นมะพร้าวเหมือนกับ พื้นที่เดิมหรือว่าต้นแม่พันธุ์เดิมของเขานะครับ ก็รอติดตามกันได้ครับ แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยครับ